สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวอัปเกรดไททันคาเมราแมน นี่ตัวนี้ อ่ะ ผมเริ่มเลยนะ คือผมเข้าตามเพื่อนมา เรามาอัดคลิปในนี้ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรหน่อย นี่เพื่อนผมนะ ไป add ได้เลยนะ add ได้เลย เฮ้ย เพื่อน วางตัวหน่อย เออ วางตัวเลยดี จะวางทำไมเนี่ย cooldown ต้องนาน โอ้โห โอ้ย เพื่อนผมต้องตกใจแน่เลย เพราะว่าผมจะเอาไททันคาเมราแมนมาเซอร์ไพรส์เขา เขาต้องไม่รู้แน่ๆเลยว่าผมมีไททันคาเมราแมน น่าจะรู้แค่ว่าผมมีลาสเลเซอร์ เพราะว่าผมเอาลาสเลเซอร์ไปแลกกับไททันคาเมราแมน ถ่ายรูป นี่เพื่อนผม ผมพิมพ์ไปหาเพื่อนก่อน ทำคลิปอยู่ ทำ คลิปคอ รออีโอโอปา อยู่โอยอ อยู่ทำคลิปอยู่ เขาต้องตกใจแน่ๆเลยเพราะเขาอยากออกคลิปมากเลย อยากโคตรอยากออกเลย พิมพ์ไปดูซิจะพูดอะไรออกมา เพื่อนผมชอบแบบ อะไรอะ หายตัวไปเร็ว โอ้โห อะไรวะน่ะ หายตัวไปเร็ว บ้าแล้วน่ะ อยู่ดีหายหลุดแน่เลย เขาน่าจะเน็ตหลุดอะ เพื่อนผมน่าจะเน็ตหลุด โอเคผมโซโล่เดียวก็ได้ โซโล่เดียวเลย เดี๋ยวผมจะวางไททันคาเมราแมนที่หลังนะ วาง แซนทีทีแมนก่อน เอาดิเอามาดิ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ วางอีกตัวหนึ่งตรง นี้ โอเค ตั้ง อัปเกรดก็ไม่ได้ เพื่อนผมหลุดอะ หลุดหรือไม่ก็ออกเกมนี่แหละ ผมจำได้นะถ้าแบบหลุดหรือออกเกมไปแล้วถ้าเข้าเกมมาใหม่ภายในเวลาที่ผมเล่นยังไม่เสร็จเนี่ยคือเขาจะเข้าตามได้ ไททันคาเมราแมนยังวางไม่ได้ใช้ตังค์ 1,500 เลย คือมันวางมันใช้ตังค์แพงอ่ะ ตอนนี้ผมก็ต้องฟาร์มเงินไปก่อน skip ไปก่อน ผมจะเล่นให้ดูไม่จบนะ แค่คือผมจะมาแค่รีวิวเฉยๆ โอเค ไป อัปเกรดไป เพื่อนดีนะ โอเค เมื่อกี้เพื่อนผมโทรมา
Infection.
เมื่อกี้เพื่อนผมโทรมาไม่มีอะไรมาก ผมก็แค่คุยกับเพื่อนแบบเบาๆ กลัวมันจะเข้าไมค์ แล้วอย่ามาไปรบกวนมัน
Midnight is actually spelled with a G and an H.
แกไม่รอดหรอกจ้ะ
อ่า แล้วใส่ปาก
500 บาท แพงอยู่ โอเคได้ เมื่อกี้เพื่อนผมโทรมาแล้ว เพื่อนผมโทรมา โอเคผม ไม่รับสายแล้วผมปิดสายไปละ บอกเพื่อนไปว่าทำคลิปอยู่แล้ว ไม่ให้พูดอะไรมาก เดี๋ยวมันเข้ากล่อง หมด มาซีก็มาซีตัวกระจอกกระจอกแค่นี้เว็บ7แล้ว จะได้วางไททันคาเมล่าแมนตอนเว็บไหนเนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ อาจจะยาวเพราะผมตัดคลิปไม่เป็น ตามที่ได้ยินนะครับ ตัดคลิปไม่เป็น ตัดคลิปไม่เป็น ตัดไม่ค่อยจะได้อะ โอ้หลุดหลุดหลุดตัวหลุด มีตัวหลุด เยอะเยอะเยอะตัวหลุดเยอะ ทำไงดี ทำไงดี เดี๋ยวเก็บตังค์ วางครับ อัปเกรดไททันคาเมล่าแมน ทำไงตอนดี แล้วอัปเกรดขั้นนี้ไปก่อน ขออัปเกรดไปก่อน
ว้า
เดี๋ยววางไททันคาเมล่าแมน damage เนี่ย เยอะมากเลยอะ 9,800 เลยนะ อัปเกรดนะ คือผมไปแลกกับเอา ร้านเลเซอร์เรดคาเมล่าแมนอะเอาไปแลกอะ ผมไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าถ้าพูดไปอย่างเงี้ย ไม่น่านะ ออกเสียงก็ไม่ค่อยเหมือนอะ ผมไม่ใช่คนอังกฤษ เราจะตายแน่ จะตายแน่ ตายไป skip ไว้ไป วางได้แล้ว ไททันคาเมล่าแมน วางตรงไหนดี ตรง นี้แล้วกัน วางไททันคาเมล่าแมนตรงนี้ ผมจะคันได้ 1,000 ตังก็ไม่พอ เมื่อไหร่มันจะไป ไปช้ามากเลยอ่ะ จะคิดไว้ไป อัปเกรด อัปเกรด1,000ตอนนี้วง damage 500 วง 30 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 2,500 damage จะเพิ่มขึ้นมา 300 วงเพิ่ม 10 แต่ตังค์ยังไม่พอ ก็วางไม่ได้ ก็อัปเกรดไม่ได้ต่างหากไม่ใช่วาง อัปเกรดตัวนี้ไปก่อน skip wave แล้วก็อัปเกรด โอเค เกรดได้เงินแล้วก็ค่อยวาง เฮ้ย พาราไซต์ ไม่น่ารอดอะ ยังไงก็ไม่น่ารอด ก็ปิดไปตรงนี้ไปก่อน ก็มาสิ ไม่รอดแน่ skip wave อัปเกรดขั้นต่อไป ตอนนี้เป็น damage 800 วง 40 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 3,000 จะเพิ่ม damage มาอีก 600 วงเพิ่มมาอีก 10 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 3,000 นี่นะ ตังค์ไม่พอ อัปเกรดก่อน อัปเกรดตัวนี้ เพื่อนผมกลับมาแล้ว เพื่อนผมกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เพื่อนผมกลับมาแล้ว ไม่เห็นนะดิ ไม่เห็น ไม่เห็นนะดิ ไททันคาเมล่าแมนซ่อนอยู่หลังเนี่ย ตอนนี้เพื่อนผมน่าจะค้างอยู่แหละ เพื่อนผมใช้โทรศัพท์เล่นอ่ะ มันก็น่าจะมีค้างแหลกกันมั่งอ่ะ ตัวยังลอยได้อยู่เลยเนี่ย โอ้ย โอ้ไม่ตายด้วย skip ไว้ไป ตังค์ไม่พอ เกตตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ตัวต้นเกมตัวนี้ เอลคาเมราแมนอัปเกรดไปแล้ว เฮ้ย แกไม่มีวันเข้ามาหา เข้ามาหาไฟล์เราได้หรอกนะ ไม่ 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 มันจะพีชีพ ตูม กันได้หมดเลย เอาเพื่อนผมกลับมาแล้ว ตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว หายแหลกแล้ว เฮ้ย เพื่อนเห็นไททันเขาอัปเกรดไททันคาเมล่าแมนไหม ดูนู่นสิ ดูนู่นสิ ดูนู่น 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 โอ้ นี่มันไททันสปีกเกอร์แมน เฮ้ยเพื่อนดูนู่น ดูนู่น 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 ว้ หมอน่าจะเห็นแล้วอ่ะ น่าจะแบบโอ้ อะไรกันวะ นั่นมัน อะไรวะ เพื่อนผมน่าจะพูดอย่างนั้นอ่ะ น่าจะตกใจเป็นแบบ มากๆเลยอะ ตังค์อัปเกรดผมไม่พอ เฮ้ยยิงใส่มาสิ อัปเกรดขั้นต่อไป3ขั้น มันมี2วงแล้วมีวงปืน กับวงเลเซอร์ ไม่หลุดมันหลุดไปแล้ว เลือดฐานน่าจะพอที่มันจะ น่าจะพออยู่นะ แต่ ไม่ เลือดเหลือต้อง50,000อัปเกรดไททันคาเมราแมนช้าเกินไป ปล่อยมันถ้ามันเข้าฐานไปก็น่าจะเลือดลดนิดเดียวละมั้ง นะ อัปเกรดชั้นต่อไปใช้ 6,000 ตังค์ไม่พอ แพงมาก 6,000 แพงมาก ผมว่าวางตรงนี้วงมันก็ไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีอะผมว่าต้องวางตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ย หรือไม่ก็วางตรงเนี้ยวงก็น่าจะคุ้มดี ตรงเนี้ยวางตรงเนี้ยก็น่าจะวงคุ้มนะ แบบที่ผมกระโดดเนี่ยวางเนี้ยคุ้มดี วงน่าจะคุ้มอยู่มั้ง นะ
หมาเคี้ยวข้าว
หลุดเต็มเลยหลุดออกไปจากวงไททันคาเมราแมนเต็มเลยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มันก็ตายหมดเลย เกต ตัง 6,000 ยังไม่พอ เกตไป 2,000 2,000 ตอนนี้อัปเกรดใช้ 3,000 หมดแล้ว ผมว่าผมต้องอัปเกรดไททันคาเมราแมนด้วย ผมว่าน่าจะไหวอ่ะ น่าจะไหวอยู่มั้งนะ หรือว่าต้องวาง2ตัวก็ไม่รู้
ปากดำ
อัปเกรดไปแล้วก็ ตัวนี้ก็น่าจะจัดการตัวเล็กกว่าอยู่ ตัวพวกนี้ก็น่าจะหลุด <laughs> หลุด น่าจะหลุดหมด อันนี้เมคคาเมล่าแมน ของเพื่อนผม ผมว่าผมต้องวางตัวบูทแล้วล่ะ เฮ้ย วางตรงไหนได้เนี่ย โอ้โห วางยังไงเนี่ย เฮ้ย ไททันคาเมล่าแมนมันตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ วางได้ตรงเนี้ย ตังไม่พอ เพื่อนผมพิมพ์อะไรอะ อาวินขอตัวแดงหน่อย โอ้ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว <laughs> 2,000เต็มละบูนโดนบูทเนี่ย โดนบูทสิ อัปเกรด3,000ตังค์ไม่พอ เฮ้ยจะตอบอะไรกลับจะตอบอะไรกลับ ดูซิจะตอบอะไรกลับ ตอบสิเฮ้ยตอบพิมพ์ช้าเหลือเกินอ่ะ ถ้าผมพิมพ์ช้ามาก แล้ว skip wave อีก skip หนึ่งก็น่าจะดี เก็บไป6,000ขอตัวทองได้ ได้ ได้เลยตัวทองได้ ตอนนี้อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 8,000 บาท ซึ่งแพงมาก ผมต้องอัปเกรด ตัวเนี้ยให้ถึงขั้นเกือบสุดท้ายให้หมดอะ แล้วใช้ 3,000 บาทอะ ตัวนี้น่าจะไหว ขอบคุณฮะขอบคุณโอเค เรื่องผมพิมพ์ว่าขอบคุณเพราะว่าผมจะให้ Legendary เขา อัปเกรดนี้ไปเกรด3,000เฮ้ยมันต้องไหวอยู่แล้ว ฮะ ทำไมเอามือไปข้างหลังเนี่ย ตัวนี้คือ โอ้มีสองโอ้ยมีหลายวงมีวง AOE มี AOE 2 วง เฮ้ยมี AOE 2 วงแต่ damage น้อยมากเลยนะอัปเกรดขั้นสุดท้ายแล้วมั้ง มี AOE 2 วงว่ะเอาว่ะ มีลำโพงด้วยแสดงว่าโจมตีแว่นได้ใช่ไหม น่าจะนะอาจจะเป็นไปได้ อาจจะนะไม่ได้แบบการันตี จะไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่มั้งนะ น่าจะไหวมั้งนะน่าจะมั้ง มั้ง นะน่าจะไหวมั้งนะ ไททันสปีกเกอร์แมนนี่ก็ดีอยู่นะมัน damage แค่ 2,000 อะเอาจริงอะแต่มันก็ไม่ค่อยดีอะไรเท่า mythic หรอก นี่แหละ mythic โดน double damage ด้วย โคตรดีเลย จะ skip ไปไหมเนี่ย skip ไปเลย โอ้ตังเกือบแล้วเกือบอัปเกรดได้แล้ว เฮ้ยเร็วๆ โหอะไรวะเนี่ย อ๋อมันมี2ตัวซ้อนกันก็นึกว่าเลือดมันไม่ลด ไหวไหมเนี่ย ไหว ปฏิเสธ เล่นอยู่แต่มาเชิญทำไม วง AOE ไม่ถึงด้วย อะไรเนี่ย วง AOE ไม่ถึง ถ้าอัปเกรดขั้นต่อไปก็น่าจะถึงอยู่นะ แต่อันนี้มันไม่ถึง อะไรเนี่ยมันอยู่ใกล้เกินไปหรือเปล่าวง AOE เนี่ย โอ้ยนอ ใช้ไม่ได้อันนึง โอเคขั้นต่อไปใช้10,000อะแพง อัปเกรดตรงนี้ก่อน ใช้วง AOE ไม่ได้ ตอนนี้ปืนตรงไหล่เป็นเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี เป็นแบบยิงเป็นเลเซอร์แทน ยิงแบบปิ้วปิ้วปิ้วแทน ไม่ได้ยิงแบบเป็นเลเซอร์แบบยาวแล้ว อัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ย damage เพิ่มมาอีก1,800แต่ไม่ใช่ขั้นสุดท้ายนะ สุดท้ายใช้15,000 skip ไว้ไป ผมว่าต้องเก็บตังค์ให้ถึงอะ แล้วก็อัปเกรดอะ rocket มา ดูซิว่าจะไหวไหม โอ้มันพุ่งมาแล้ว โอ้โห บอสคอยเลต80กว่าตัว น่าจะน้อยกว่านั้นมั้ง แต่ว่ามันเยอะมากเลยอะ โอเค damage จะ เอ้ย ตังค์จะ10,000แล้ว อีกนิดเดียว ค่ายตัวเดียว ตังค์10,000แล้ว ใช้วง AOE ได้ยังเนี่ย ยังอีก โอ้ย ต้องอัปเกรดอีกขั้นสุดท้าย ถึงจะใช้วง AOE ถึง แต่มันจะถึงนิดเดียวอะดิ โคตรไม่ดีเลย วางตรงนี้ผมว่าแล้วมันจะไม่คุ้ม นี่ตอนนี้มีปืน พอผมเปิดเสียงแล้วก็มันจะแบบ แรงมากแล้วดังมาก ดังทะลุหูเลยทะลุสองหู นี่อะไร อะไร แต่ว่า โอ้โห วางเยอะทำไมเนี่ย วางเยอะมาก วง AOE ตรงนี้ถึงไหม ไม่ถึง ถ้าแกนกลางเปิดแสดงว่าถึง อะไรอะ เล่นโหมดอะไร ยาก เล่นโหมดยาก ยาก เล่นโหมดยาก อย่างงนะ เกรดตัวนี้ โอเค แดง ใช่ ใช่ ยากสีแดงนั่นแหละ ถูกละ จะ skip wave เลยดีไหม ไม่น่าจะดี แต่ก็อาจจะดี ก็ไม่ดีเลยอ่ะ คือตังค์ยังไม่พอเหมือนเดิมอ่ะ ผมว่าต้อง skip อีก wave หนึ่งถึงจะตังค์ถึงจะพอ ตอนนี้มี 8,000 ถ้าเพิ่มมาอีก 2,000 2,000 2,000 อันนี้ 4 โอ้ 6,000 พออยู่ พออยู่ เฮ้ย โห ลูกเยอะมาก ลูกสีแดงเยอะมาก เยอะแบบเยอะเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้ว อัปเกรดขั้นสุดท้าย นี่มีค้อนแล้วด้วย มีค้อน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ยืนข้างดิ ยืนข้างจะทำมาเป็นปกคลิป <laughs> ว่ามัน อะไรก็ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นบ้าอะไรเนี่ย มันเป็นบ้าเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้ เราจะทำมาเป็นปกคลิปยังไงเนี่ย ต้องให้มันหันมาทางเนี้ย ต้องให้มันหันมาทางเนี้ย อย่างนี้เลย มันไม่หัน ต้องให้มันหันมา นี่แล้วกัน ตรงนี้ โอเค ได้ละ น่าจะได้อยู่แล้ว เดี๋ยวปกคลิป อาจจะเป็นอันไหนสักอันหนึ่งอะปกคลิป เอ้ย ย้ายพื้นที่วางทำไมเอ่ย boost damage ให้กับ ตัว ตัวนี้ก็ได้นะ เดี๋ยว boost damage boost ไป มัน boost ได้ไหม boost เข้าอยู่ damage 690 boost 15% นะเนี่ย ทำไม damage เพิ่มมาแค่90เอง ถ้าเราลบตัวนี้ออก 600 เพิ่มมาแค่90เนี่ยนะ แต่ทำไมอันนี้ก็เพิ่มมาเป็นพันแล้วเนี่ย เพิ่มมาต้อง 2,000 น่ะ เยอะมาก อันนี้วง AOE ถึง แล้ว อุ้ย อย่างเท่ อย่างเท่เลย สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ มันนานแล้วนะครับ